อาซัน บอกมาเหอะ ว่าเข้าไปทำอะไรในห้องนั้น ลือก็รู้ ว่าห้องนั้นเป็นเขตห่วงห้าม ทำไมยังจะเข้าไปอีก
เฮ้ย เลิกพูดดีกับมันได้แล้ว เฮ้ย มึงตอบมาดิ มึงเข้าไปห้องนั้นทำไม บอกให้มึงตอบไง มึงไม่ตอบ ได้ มึงไม่ตอบ มึงไม่ตอบ มึงเข้าไปทำไม ฮะกูถามมึงเข้าไปทำไม
ถ้ามันไม่ตอบ ก็ซัดมันต่อไป
ตอบมา บอกให้มึงตอบ ตอบ
ยี่เฮีย
ตอบมา
มีอะไรวะ
นี่ครับ
หรือสองคนออกไปก่อน นี่ใคร จะไม่พูดอะไรใช่ไหม ก็ได้
พอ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 หยุดหยุดอัวบอกแล้วอัวบอกแล้ว
บอกอัวมา ว่าลือเป็นอะไรกับคนในรูป
อัวตามหาเขาอยู่ เขาเป็นเตี่ยอัว คืนรูปให้อัวเถอะนะ
ลือยังไม่บอกอัวเลยนะ ว่าลือแอบเข้าไปในห้องตัวเองทำไม
อัวรู้มาว่าเตี่ยอัวกับตั๋วเฮียรู้จักกัน
แล้วไง
ตั้งแต่เกิด อัวไม่เคยได้เห็นหน้าเขา อัวแค่อยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
อัวก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าวิทยามันหนีไปอยู่ที่ไหน
เฮียรู้จักเตี่ยอัว
ใช่ อัวรู้จักดีเลยแหละ เพราะเตี่ยลือมันคือคนที่ทรยศเพื่อน มันหลอกตัวเฮียไปฆ่า แถมยังแย่งคนรักของตัวเฮียไปอีก
คนรักเหรอ
ก็รูปผู้หญิงที่อยู่บนฝาผนังไง อาหงคือแม่ของลือใช่ไหม ถ้าลืออยากอยู่ที่นี่ต่อไป อย่าพูดเรื่องนี้ให้ใครได้ยินอีก โดยเฉพาะกับตัวเฮีย
BUGABOO INTER